มาพาเรามานั่งเฝ้า เขาจะดึงรถเกี่ยว FC รถเกี่ยว โอ้ย ดูดิ มันตก อ่ะ มาดู ดูสิ จะดึงขึ้นไหม ดึงขึ้นไหมเนาะนี่ เอา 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 ปาด ขุดสระออกเป็นอันนี้เลยนะน่ะ จะดึงขึ้นไหมเอ่ย ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้นน่าดู เอา ใช้แมคโครดึง ใช้สลิงด้วยหรือเปล่า หรือเขาดึงยังไง มา ขึ้นไม่ขึ้น FC ลุ้นนะคะ เขากำลังเกาะ ไม่รู้แหละ เกาะเชือก เกาะสเตกันอยู่ เอ้า จะดึง จะดึง มันเอียงข้างหนึ่งเลยนะน่ะ เอา นี่เตรียมหลบกันเนาะ จะดึงแล้วค่ะ สตาร์ทเครื่องแล้ว ตุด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  เอา เอา ได้ไหมเอ่ย ดึงขึ้นไหมเนี่ย โอ้ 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 ใกล้ละใกล้แล้ว แล้วเรามีดันตูดด้วยเนาะ นี่ดู มาดูกัน นี่ เอา เอ้ย มันก็ไม่ง่ายนะ เนี่ย รถก็คันใหญ่เนาะโอ้ เหนื่อยนะคะ การทำงานแต่ละอย่างก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยแตกต่างกันไปเนาะ ดู ดู นี่ก็ เป็นแมคโคร แมคโครเสี่ยฟาร์มมาดึง นะ ใกล้แล้วค่ะ ถ้าต้องค่อยๆขยับเนาะดึงเสร็จแมคโครก็ต้องถอยหลังไปอีกขยับ ให้สเตย์ให้โซ่มันตึงเนาะ ค่อยๆไต่ วันนี้ก็มาดู ปฏิบัติการกู้รถเกี่ยวนะคะ กู้รถเกี่ยว ดึงรถเกี่ยว ดูจะสำเร็จไหม สำเร็จสิ เรายืนอยู่ไกลหน่อยนะคะ เราไม่ได้เดินไปตรงนู้นเนาะ พอดีมันเดินอ้อมไกลนะคะ เรามีตัวเล็กอยู่ด้วย เอาละเอาละ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว โอ้เลยดึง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  เออ อ่ะ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้ว อ่ะ ดึงต่อค่ะ ดึงต่อ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ปฏิบัติการครั้งนี้ ยังไม่ลุล่วง นี่น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย สำเร็จค่ะ สำเร็จ ปฏิบัติการครั้งนี้ลุล่วงไปแล้วค่ะ ก็ดึงรถเกี่ยวนะคะ ดึงรถเกี่ยว ก็เป็นอุปสรรคเนาะ ของรถใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องเนี่ย ตามรถแมคโครนะคะมา ก็เป็นธรรมดาค่ะ สู้ๆ กัน นี่หน้างานนี่ก็เกี่ยวข้าวนะคะ อยู่ในทุ่งนานี่แหละ เกี่ยวข้าวกันอยู่ ติดถนนเลยค่ะ นี่ฝั่งนี้ติดถนน อ่ะ มันต้องได้ใช้รถมาดึงนะคะ ก็จำเป็นเนาะ กู้ปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ กู้รถเกี่ยว ก็เจอกันค่ะ FC คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ